สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดราคาควายทางช่อง เก้า ชนะจน ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาชี้พิกัดฝูงควายกว่า สามสิบ ตัวของคุณตาอาจ และแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงควายที่ขาดไม่ได้เลยคือ คุณตาอาจยังเปิดแบ่งหากราคาตรงกัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตใส่นามเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ อ่างห้วยยางครับเป็นอ่างเก็บน้ำของ ในพื้นที่ตำบลศรีสุขตำบลบึงพะไลและ เขตติดต่ออำเภอบ้านเหลื่อมครับผม นี่แหละครับอ่างที่เห็นครับมื้อนี้ผมมาพ้อกับฝูงควายฝูงหนึ่งนะครับกสิมาชี้พิกัดให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูลอีกคือเก่าครับผมรายละเอียดก็สิบ่ได้เป็นการเจาะลึกหรือรีวิว แต่ละตัวที่ชัดเจนเนาะครับเนาะก็สิเป็นการ รีวิวในภาพรวมครับแล้วก็สอบถามถึง ที่ไปที่มาเล่าก่อของสายพันธุ์ ของควายพื้นพื้นบ้านคอกนี้ครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมสิพาไปพบกับเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะ พ่อสวัสดีครับ
อ่าสสวัสดีครับ
ครับ ครับพ่อผมมาจากรายการ เปิดราคาควายนะครับได้จากช่องเก้าชนะจนครับมื้อนี้มาพร้อมกับผู้ชมครับสิมาขออนุญาตเยี่ยมชม ขอเป็นสื่อกลางครับส่งข่าวสารจาก ฝูงควายของพ่อบ้านๆนี่นะครับให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูล การตลาดเป็นการชี้พิกัดไปในโต ก่อนอื่นรบกวนพ่อแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
ผมพ่ออาจพร้อมหานอยู่บ้านหัวบึงครับ
ครับผมบ้านหัวบึงพ่อมีเบอร์โทรบ่น้อ
บ่มีบ่มีครับอยู่กับยายผม
บ่มีเบอร์โทรนะครับเนาะ ครับบ่เป็นหยังคันผู้ชม เห็นแล้วสนใจหรือว่าอยากสอบถามหยังก็ คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเด้อครับ ครับผมพ่อเลี้ยงควายมาแต่ดนไป
ก็สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ เดิมที่เลี้ยงจักตัวครับแรกๆเลย
แรกๆก็เลี้ยงซื้อมาก็ สองสองตัวครับ
สองตัวยังอยู่บ่ครับสองตัวนี้
ก็ ตัวตัวผู้ขายไปแล้วเหลือแม่แม่ใหญ่มัน
โอ้เลี้ยงมาสิบปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเนาะกว่าอยู่เนาะ
ครับ
ได้ซื้อเขามาบ่ล่ะครับ
อ๋อแต่ก่อนผมเลี้ยงวัววันนี้หันมาเลี้ยงควายก็ซื้อซื้อเขามาครับไปซื้อกับญาติมา
อ๋อซื้อมาหลายปานใด
ตอนนั้นราคาควายก็ว่าแพงก็ซื้อมาตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับ ครับ
อันนี้ก็คือลูกคอก
คือคือลูกคอก
อ๋อออกแม่แพร่ลูกมาเนาะครับเนาะ
ออกแม่แพร่ลูกมา
อืมสิบกว่าปีแล้วได้ทุกมื้อนี้ปัจจุบันมีจักโตแล้วครับเนี่ย
แต่แต่เลี้ยงอยู่นี่สิบแปดครับ
สิบแปดโต
สิบแปดตัว
มีคอกอื่นอีกบ่
มีมีพวกหมูลูกของมันเป็นแม่ลูกอ่อนก็เอาไว้อยู่ในสวนครับ
โอ้บ่มาเบิด
บ่เอามาหมด
ทั้งเบิดจักโตเลี้ยงเบิดเกลี้ยงๆอยู่
ทั้งหมดก็สามสิบพอดี
โอ้สามสิบแสดงว่าอยู่พุ่นก็หลายตัวเนี่ย
อยู่หุ่นสิบสองตัวครับ
ผู้ใดเบิ่งให้ครับอยู่พุ่น
แม่บ้านครับ
อ๋อให้แม่บ้านเบิ่งให้เอาเริ่มจาก
<laughs>
ตัวผู้กับตัวแม่สองตัวเนาะครับเนาะ
ตัวผู้กับตัวแม่
สองตัวได้สิบกว่าปีขยายมาเป็นสามสิบกว่าตัวเนาะครับ
สามสิบตัวก็โตแล้ว
ขาย ขายจักตัวจักเทื่อบ่เนี่ย
โอ้ ขายไปหลายแล้วครับ
ขายหลายแล้ว
ขายหลายแล้ว
อืม นอกจากพ่อเลี้ยงควายแล้ว เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดนาบ่ครับ
เฮ็ดคือกันครับ ผสมผสานกันไป
อืม ก็คือเฮ็ดผสมผสาน
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานมีปศุสัตว์
ครับ
ทั้งเกษตรจังซี่เนาะครับเนาะ
ทั้งเกษตร
มันดีบ่ผสมผสานนี่
ก็ก็ดีอยู่ครับถ้ามี อย่างควายก็มีสถานที่เลี้ยง
ครับ
มีคนซอยคนอย่างนั่นก็ดีอยู่
อื
ถือว่าดี
ม
ก็ใครแน่อยู่พออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ดผสมผสานตามแนวทางของในหลวงรเก้าเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็มีแต่ลูกคอกเนาะครับบ่ได้ซื้อเขา
มีแต่ลูกมีแต่ลูกคอกครับบ่เคยได้ซื้อมาคอกอื่นมาผสม
อืม การทับขยายพันธุ์เฮาเลือกใส่พันธุ์จั่งใดล่ะพ่อ
ก็ช่วงนี้บ่ทันได้เบิ่งพันธุ์ทั้งอื่นมาทับบ่ครับอาศัยแต่กันควายในคอกเจ้าของทับอยู่
อ๋อเป็นควาย
ครับ
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงในคอกเนาะครับเนาะตัวใหญ่บ่ครับพ่อพันธุ์ที่เฮาทับไว้
ครับ ก็ขายไปก็ราคาห้าหมื่นครับ
ราคาห้าหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง อันนี้โตแม่นะครับเนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่หน่อย
บ่ทันได้น้องนี่
บ่ทันน้องบ่ทันมีน้อง
<laughs> น้องบ่ทันน้องบ่ทันออก
โอ้มีแม่เขามีท้องอยู่
แม่แม่ท้องอยู่
อันนี้ก็ลูกพ่อคุ้มฝูงเขานี่ติครับ
ลูกพอคุ้มฝูงเขานี่แหละทับทับกันเอง
อืม เขามากวนเขาบ่นี่
บ่เป็นอย่างครับ
จ้ะ เขาสิย่าง วนอยู่นี่ล่ะเจ้ะ
วนกินอยู่นี่แหละบริเวณนี่แหละ
อืม หาเทื่อพี่น้องอยากมาเยี่ยมมานี่สิบ่มีแบ่งให้พี่น้องบ่เนาะนี่เนาะ
มันก็มันแล้วแต่ว่าตกลงกัน
โอ้แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่ความพอใจ
เอ่อคันคันคลิปนี้ออกไปนี่หาเทื่อพี่น้องเพิ่นเห็น เพิ่นมักนำก็ให้ให้ติดต่อมาเนาะครับเนาะ
ครับ
มาให้ราคามึง
มาเบิ่งต้องมาเบิ่งก่อนครับจังค่อยเว้ากัน
เออ มาเมืองโตถึกใจก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันไป
ก็คือพ่อก็มีอยู่สามสิบตัวพุ่นละเนาะ
สามสิบ
นอกจากสิมาเห็นอยู่นี่แล้วคันมีคันว่ามักอีหลีเขามาแล้วก็ไปพาไปเมืองอยู่พุ่นอีกก็ได้เนาะ
ครับ
ไปเลือกก็ขายทุกตัวเนาะเลี้ยงก็ไว้ถ้าขายนะพ่อเนาะ
เลี้ยงไว้ถ้าขายจำเป็นก็ขายออกไป
เออคันได้ราคา
อืม ตัวใดนั่นก็ไว้เป็นแม่พันธุ์เจ้าของ
ครับ คันได้ราคา อยู่พื้นที่นี่ก็สิเป็นพื้นที่อ่างเนาะครับเนาะ
อ่างห้วยยางครับ
เป็นพื้นที่สาธารณะเนาะพ่อเนาะ
สาธารณะ
หม้องเลี้ยงก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เลย ปีนี้น้ำดีเนาะพ่อ
ครับ
ปีนี้น้ำดี บัดนี้เว้าเรื่องรายได้ ปีหนึ่งนี่ขายจักโตพ่อควายหลายๆจั่งซี้
ก็แล้วแต่ครับอยู่ในช่วงจังหวะมีคนซื้อหลายโตก็ขายหลายโต
อืม
ตกลงราคาบ่ได้เพราะค่าฝืดแน่ก็หน่อยโตช่วงนี้มันบ่ได้ขายนะครับเพราะว่ามันโรคโควิด
อ่านี่เด้อครับพิพิกัดเลี้ยงก็คืออ่างห้วยยาง เขตติดต่อตำบลศรีสุขกับบึงพะไลเนาะพ่อแล้วก็ฝั่งโน้นเป็นอำเภอคงบ่
ครับ บ้านเหลี่ยมครับ
อ๋อฝั่งพุ่นเป็นติดกับบ้านเหลี่ยมเนาะครับเนาะ
บ้านเหลี่ยม
ควายพ่อก็มีอยู่สามสิบกว่าตัวให้เลือกเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็เวลานี้เพิ่นก็สิมาออกมาเลี้ยงแต่เช้าพู้นล่ะครับรายได้ถือว่าดีเลยเนาะพ่อเลี้ยง
ก็พออยู่ได้ครับ
ครับพอจั่งปีนี้ได้พอสี่ห้าตัวบ่ครับขายไป
ก็ ก็อ๋อขายไปวังหันก็สองแล้วห้าหกโตแล้ว
ห้าหกตัวเป็นเงินประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
ก็พุ่นแล้ว
แสนถึงสองแสนพู้นล่ะเนาะ
ตัวเกียบสองเกียบสองพุ่นน่ะ
อ่า
มันแล้วแต่ขายควายน้อยควายใหญ่นะ
ครับ ปีหนึ่งก็ยังบ่ได้คือเท่าใด
ก็แสนกว่าอยู่
อ่ายังบ่ได้ก็คือ
ยังขายขายนั่นนะ
แสนกว่า
ครับสามตัวก็ได้แสน
นอกจากใช้แรงแล้วเรามีลงต้นทุนอิหยังอีกบ่พ่อ
ก็บ่บ่มีครับช่วงนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดแบบพวกเกษตรแผนใหม่นะ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่ามาเลี้ยงธรรมชาติก็บ่ทันได้ลงทุนอีหยังเพราะว่าช่วงนี้เขามีสถานที่พอได้เลี้ยงอยู่นะ
อ่า ครับ
ถ้ามันมันมีที่จำกัดเขาก็ปลูกหญ้าปลูกหยังแล้ว
อืมแผนในอนาคตก็คือ
เสริม ก็
ปลูกหญ้า
ครับอัดฟงอัดเฟียงไว้
ครับ
ตามเกษตรแผนใหม่เขาละ
อ่า
<laughs> ช่วงนี้ผมยังเฮ็ดบ่นั่นหรอกธรรมชาติ
ครับตอนนี้ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเรา
ครับมันก็พอได้เลี้ยงอยู่
เพราะว่าพื้นที่มันหลายเนาะ
มันก็พอได้เลี้ยง
ครับพอได้เลี้ยงแต่ถ้าบ่มีพื้นที่ก็พอสิมีแผนรองรับก็ปลูกหญ้า
ครับ
ลดพื้นที่
เริ่มก็เริ่มเริ่มแน่แล้ว <laughs> เริ่มเริ่มกำลังจะปลูกหญ้าปลูกหยัง
อ๋อก็มีเริ่มอยู่ เป็นหญ้าหยังล่ะครับปลูกไว้
ก็หญ้าพันธุ์นี่แหละครับพันธุ์เนเปียพวกหยังแน่นี่ละ
อืมการการติดสัดจั่งซี้เราเบิ่งออกบ่เราเลี้ยงพื้นบ้านจั่งซี้พ่อ
เบิ่งออกไหม
เป็นจั่งใดอาการติดสัด
เอาตัวตัวผู้ก็ต้องน้ำดมน้ำเซิงเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมพอดีล่ะผมสิถามเคล็ดลับการติดติดสัดเบิ่งจั่งใดก่อครับเคล็ดลับการเบิ่งว่าควายเรามันเริ่ม
ตัวผู้ก็เริ่มน้ำดมน้ำนี่มันละตัวผู้อะ
ติดสัด ครับตัวผู้นำดม
ครับ
เอ่อพอนำดม
มือมือหนึ่งมือสองมานี่ก็โค้มห่วงกันวนกันบุ้มบ้ามบึ้มบ้ามแต่ถ้าตัวผู้หลายตัวนะ
โอ้ก็คือว่าถ้าตัวแม่นี่มีอาการแล้วนี่
มีอาการอยาก
ตัวผู้นี่สิมารุม
อยาก ตัวผู้สิมารวม
โอ
มาผสม้
เป็นจั่งซั้นอ๋ออ๋อมันก็สิบัดนี้เวช่วงเวลาผสมคือเขาสิผสมยามใดได้ผล
มันมันบ่เลือกยามดอกอันเนี้ยแล้วแต่จังหวะของมันถ้ามันขึ้นปั๊บมันมี อยากผสมพันธุ์จังซี่มันก็อยู่ในช่วงของมันเอง
ครับ ช่วงที่มันมายางวนนี่ล่ะเตี้ย
อย่างวนกันติดกันละ
เออนั่นคือช่วงที่เขาสิผสมแล้ว
ผสมพันธุ์กัน
อ๋อคันเขายางวนนี่แสดงว่าเดี๋ยวเขาก็
ตัวตัวผู้มาลุมหอมลุมดมน้ำกวนกันไปทั้งกันละ
อืมแต่จักหน่อยก็สิได้ผสมก็คือช่วงเวลานั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่เฮ็ดให้มีลูกนี่เนาะ
ครับ
อืมแล้วถ้ากรณีที่เขาจับสัตว์ที่ว่าบ่มีตัวผู้เด้พ่อเฮ็ดจั่งใดเคยเคยเจอปัญหานี้บ่
เขาเบิ้งเขาเบิ้งอาการกับเขามันมันห้อง มันจีห้องหาตัวผู้
อ่า มันสิฮ้องติครับ
เออ
ฮ้องกินหญ้าบ่กินหญ้าจั่งซี้มีผลบ่
เออเบิดหาตัวผู้อยากวิ่งอยากแล่นไปแล้ววันนี้ถ้าได้กินกันนะ
โอ้
<laughs>
นั่นคือกรณีบ่มีตัวผู้
นั่นคือกรณีของสัตว์มื้อนี้
ครับบ่มีตัวผู้เนาะ
บ่มีตัวผู้ ถ้าเขาได้กินก็เห็นตัวผู้ได้กินตัวผู้อยู่ใสก็ได้เบิดหาอยากแล่นไปหาพูดแล้ว
อืม
คือกันกับงูนั่นละ
อยู่คอกของพ่อส่วนมากสิ จะติดสัตว์จักจักปีได้จักปีเริ่มสิเป็นสัตว์แล้ว
ประเภทควายออกเกิดใหม่ครับ
เอาเป็นแม่สาวก็ได้เอา
แม่สาวเกิดใหม่นี่ก็ประมาณสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนนี่เริ่ม
ประประมาณนี่แหละใกล้เคียงนี่แหละ
ครับ เริ่มแล้วเนาะ
ครับ
อืมถือว่าไวคือช้าจั่งซี้
อยากไว้หน่อย
อยากไวอยู่เนาะ
อยากไว้หน่อยแต่แต่ว่าธรรมชาติตามพวกเลี้ยงคุยกันก็เขาก็ว่าช่วงช่วงนี้แหละ
อ่า
มันจะผสม
ครับ
แต่ว่าพวกเลี้ยงพวกอยากได้ควายพันธุ์ใหญ่เขาเขาก็ว่ามันลูกที
เอ่ออยากให้มัน
ลูกทีมันให้ลูกตัวน้อยเขาว่า
อยากให้แม่สมบูรณ์กว่า
อยากให้แม่สมบูรณ์ขึ้นอยากให้มันใหญ่ๆสามปีสองโตไปจังซี่
ครับ
ลูกห่างๆหน่อย
ครับ อืม
ผู้ใดมักอยากขายดูขายไว้ก็
<laughs> ก็ดีอ่า
<laughs> ก็อยากได้ลูกที่เขาว่า
เอออยากได้ลูกที่แต่จั่งพ่อนี่คือว่าถี่คักโพด
ที่คักโพดมันเลี้ยงบ่ไหวดอกสถานที่เขามันมันน้อย
อ่า สถานที่หน่อย
ทั้งของเขาออกลูกมาก็มีแต่ตัวแม่ซะบัดห้านี่
ครับ
ใส่ใจลูกของลูกใส่ใจลูกของแม่มันก็เลยหลาย
อืม หลาย
มันหลายมันมันมันแพร่พันธุ์ไว้โพด
นี่เลยครับพี่น้อง พ่อบอกว่ามันแพร่พันธุ์หลายนี่คันผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์ดีๆก็คือว่าให้ลูกถี่นั่นล่ะอืมพ่อบอกว่าผู้ใดมักในสัตว์แบบให้ลูกถี่ก็มาเบิ่ง มาเบิ่งมาชม มามาให้ราคานั่นล่ะครับ ตัวงามๆก็หลายพู้นครับพู้นพู้น เข้าใกล้บ่ได้หรอกครับผมเขาน้องเขา ตื่นเนาะกินใหม่
อ่า
หน้าใหม่ ปกติของควายเด้อครับเด้อ คลิปนี้ผมก็เน้นที่ชี้พิกัดให้พี่น้องได้เข้าถึงเนาะครับเนาะเข้าถึงข้อมูลก็บ่ได้เข้าใกล้ชิด ควายกับพี่น้องก็จินตนาการว่า จินตนาการบวกกับ คลิปที่เห็นนี่แหละครับก็สิเป็นควายพื้นบ้าน ควายพื้นบ้านเด้อครับเด้อ ฮู้จักเราก่อเอามาแต่ไสบ่ครับนี่หรืออยู่ในอยู่นี่ในพื้นที่เลย
มันมัน อยู่ในพื้นที่ก็มีแม่พันธุ์นี่ผมเอาซื้อมาจากกะหาดของพี่น้องชัยภูมิ
อ๋อ เราก็นี่เริ่มแรกนี่ซื้อมาจากเลี้ยงก็กะหาด
บ้านกะหาด
บ้านกะหาดชัยภูมิ ส่วนสูงก็สิ เท่าใดครับนี่แม่ สูงอีหลีอยู่ประมาณเท่าใด
สูงอีหลีก็ประมาณ ร้อยห้าสิบขึ้นบ่
ร้อยห้าสิบเตี้ย ผมก็กะบ่ถือคือกัน
<laughs> มันกาบ่ถึกเนาะควายเนาะ
เคยวัดบ่
บ่ครับบ่บ่เคยนั่น
อืมถ้าบ่เคยวัดเท่าที่ผมเบิ่งก็สิวางร้อยสี่สิบบวกๆนี่แหละครับตัวสูงอีหลี
นั่นแหละ
ครับ พี่น้องก็จินตนาการว่าเป็นควายพื้นบ้านนะครับเด้อควายเพิ่นก็สิสูงประมาณมีตัวใดก็ร้อยสี่สิบบวกนี่แหละครับ สายพันธุ์ก็มีแต่พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
เคยทับหลอดบ่
บ่บ่เคยครับ
บ่เคยทับหลอดเลยเนาะครับ
ลูกให้ให้ลูกที่โพดมัน เลี้ยงบ่ไหว
โอ้
คันสั้นมันหลายกว่านี้อีก
โอ้ให้ลูกที่
เออพอผมเอาตัวผู้ออกนี่ย้อนย้อนมันหลายมันเลี้ยงบ่ไหว
โอ้
อ่า
ก็คือมีตัวผู้นี่ก็ย้อนว่ามันมันออกให้ลูกที่
ครับ ตัวผู้ก็แยกไว้ต่างหากบ่ทับเลยปีต่อปีปีต่อปีออกไหม
อืมเท่าที่พ่อเบิ่งอยู่นี่ ลักษณะแม่พันธุ์แบบใดให้ลูกดีพ่อ
แม่พันธุ์มันมันก็ ไปกำหนดบ่ได้ครับอันนั้นลักษณะลักษณะของควายกำหนดบ่ได้มันอยู่กับสายพันธุ์ของมันเองครับ
อืม จังมีแม่ใดที่ให้ลูกแบบออกมาคิดว่าเฮามัก
เขาก็ต้องเบิ่งเนื้อของมันนะ
หนา อืม
เนื้อหนังหนาท้องให้ดีก็ เนื้อสันกล้ามดี มันก็งามตา
ครับ
ส่วนว่าการให้ลูกให้ ลูกที่ลูกห่างเนี่ยมันอยู่กับสายพันธุ์ของมันเนี่ยเราก็ตัวผู้กวนไว้
อืม อืม
พอออกลูกมาได้ประมาณสัก สองเดือนนั่นจะตบเริ่มทับเนี่ยก็ เป็นเป็นควายพันธุ์ให้ลูกที่
ครับ
ถ้าลูกห่างมันจะซ่าน้อยทับซ่าน้อย
ครับมันคือตัวผู้กวน
ครับ
ก็มีเนาะ
ครับ
มีผล
มันต้องมีตัวผู้กวนอยู่เรื่อยๆดมอยู่เรื่อยๆ
อืม เอาง่ายๆว่าถ้าเลี้ยงเลี้ยงพื้นบ้านทางเฮานี่ต้องมีตัวผู้
มีตัวผู้อยู่อยู่ในฝูง
ตัวผู้ ตัวผู้น้อยเนาะ
ตัวผู้น้อย
คันใหญ่ก็สิ
ใหญ่ก็เลี้ยงยากอีกแล้วไปเจอเจอฝูงไม้ก็บ่ได้อีก
อ่า
<laughs> นำส้นลายของเขาแข้งหักขาหักก็เสียเงินไปอีก
<laughs> เตี้ย
<laughs>
โอ้ รู้สึกว่ามันมีมีสายที่นมดำนำติพ่อ มีบ่นมหัวนมดำ
บ่ค่อยได้เบิ่ง <laughs> ผม
เตี้ย มันสิเป็นสายอีหยังแหน่บุนี่ผสมกันมา
อืม
ใส่แม่แม่แรกก็พอ
แม่แรกกี่แม่แม่ดำออกนานนะ
อ๋อดำออกหน้า จักให้ลูกจักโตแล้วบุนี่นั่นเด้อครับแม่ดำ
โอ้ยสิบกว่าแล้ว
แม่ดำให้ลูกสิบกว่าแล้วเลี้ยงมาสิบกว่าปีก็ให้ลูกมาสิบกว่าปีเนาะ
สิบกว่าแล้ว อืม
ตอนนั้นแม่ซื้อแม่สาวมาบ่ครับเลย
ซื้อแม่สาว
อ๋อแม่สาวกับผู้
แม่ท้องมามามาออกพี่
อ๋อแม่ท้องมา
นั่นแหละลูกมันยางน้ำกันนั่นละ
อ๋อลูกแม่ลูกนะ
<laughs> นั่นแหละลูกกกะ
โอ้ลูกกกเขา โอ้ให้ลูกก็งามขึ้นกว่าแม่เนาะ
งามขึ้น
รู้สึกว่าท้องอ่างอ่าง ท้ายก็ ท้ายก็กลมบักนาวได้ หน้าเอิก หน้าเอิกก็ได้อยู่ อืม นั่นลูกเขาเตี้ย มีแล้วโตลูกกกนี่มีลูกอีกไปครับ
โอ้ยหลายแล้วขายแน่ยังแน่ไป
ลูกกกไป
<laughs> ไล่ๆกันละละกับแม่
อ่าลูก อ๋อออกมาปีหนึ่งปีกว่าสิครับออกลูกอีก
ออกมาปีสองลูกก็ออกลูกน้ำมาอีก
ครับ ออกมาไล่กันมาเลยเนาะ
<laughs> จากสองเป็นสี่เป็นห้าไปแล้ว <laughs>
อืม ทุกทุกมื้อนี่ก็สามสิบแล้วเนาะ
สามสิบจนสามสิบแล้ว
อันนี้บ่บ่นับขาย
บ่
<laughs> เลี้ยงง่ายบ่ครับ
ก็เลี้ยงง่ายก็คือยังเห็นนี่แหละ
อ่าก็จังเห็นอยู่แล้วเนาะปล่อยก็ พอค่อยแนมค่อยหยังแหน่จังซี่เนาะ
แนมค่อยลัดเลาะสิ่งเลาะของเขาไป
อ่าพอบ่ไปเฮ็ดของเขาเจ้า อ่าบัดนี้ผมรบกวนเวลาแล้วสิให้ฝากจักหน่อยบัดนี้ครับฝากผู้ชมจักหน่อยแหน่ว่า
ครับ
ถ้าผู้ชมเพิ่นสนใจนี่สิมาจั่งใดก็ครับ
ก็ให้มาเบิ่งก่อนครับ
อืมมาเมืองโตเนาะ
ครับ
มาเมืองมาชมก่อน
ครับ
พ่อก็ยืนยันว่าถ้าได้ราคาก็ บ่เก็บไว้ดอกเนาะ
บ่ครับ
ครับผม
ก็จะเก็บแน่ก็แต่หมูที่ไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปอันนะ
ครับอันนั้นก็คือเป็นธรรมดานะพ่อเนาะตัวใดที่เราคัดเลือกไว้เป็น
ครับ ครับ
พ่อพันธุ์เอ้ยเป็นแม่พันธุ์ต่อไป ครับ ครับผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงท้ายรายการแล้วครับต้องบอกว่า เต็มอิ่มครับควายฝูงนี้ก็ถือว่าเป็น ควายบ้านๆเนาะครับเนาะผู้ใดสนใจที่ อยากได้ควาย พื้นบ้านสายโบราณไปพัฒนาต่อเริ่มต้นจาก จุดตรงนี้ก็ เข้ามาเมืองได้ครับได้มาหาพ่อจังที่พ่อได้บอกไว้ฝากติดตามช่อง เก้า ชนะจนไว้เพื่อว่าโอกาสหน้าคลิปหน้าพี่น้องสิได้ ไปเยี่ยมชม คอกอื่นอีก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ครับ